เพราะอะไรคะที่เขากะลาเนี่ยคืออยู่ที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ จึงเป็นสถานที่ที่หลายคนบอกว่าถ้าจะไปดูหรือเฝ้าดูเจอมนุษย์ต่างดาวต้องไปที่นี่เขาไม่มาจุดอื่นบ้างเหรอคะ
<laughs> อันนี้อันนี้จริงๆแล้วอ่ะเอ่อในเรื่องของกลุ่มประสานงานเป็นการเตือนภัยเขากะลาเนี่ยผมทำงานตรงนี้มาน่าจะ น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
นะครับเราไม่ได้ใช้ที่นั่นเป็น
ศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ติดต่อ
ออฟฟิศเป็น ไม่ได้เป็นใช้เป็นศูนย์ติดต่อไม่ได้ใช้เป็น headquarter ไม่ได้ใช้เป็นอะไรเลยแต่พื้นฐานคือทุกคนเริ่มต้นมาจากที่นั่นเป็นในเรื่องของฐานของข้อมูลแล้วก็เรื่องราวต่างๆมันเป็นใช้คำว่ามันเป็นจุดที่มา
ค่ะ อืม
ปัจจุบันนี้ก็สิ่งที่ทีมทำมาตลอดคือเราจะระหว่างที่ยังไม่เกิดภัยพิบัติหรือตั้งแต่ยุคนู้นที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนจะออกไปติดต่อประสานงานกับหลายๆทีม ในเรื่องในเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องภัยพิบัตินะครับก็จะมีเราก็จะมีใช้คำว่ามี partner อยู่ตามจังหวัดต่างๆแม้กระทั่งต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับเวลาที่มีภัยพิบัติอย่างหนึ่งสักอะไรสักอย่างนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเราจะลิงก์ถึงกันเราก็จะ co ถึงกันเราก็จะทำเรื่องข้อมูลแล้วการเตรียมพร้อมต่างๆจะบอกว่า เอ่อที่พี่ผมถามประเด็นคือว่า
ค่ะ
ทำไมจะต้องไปที่นั่นต้องไปที่นั่นถึงจะต้องเห็นต้องพบต้องเจอหรือเปล่า
เออ ค่ะ
ผมขออนุญาตบอกเลยแล้วพูดในเชิง อนุรักษ์ด้วยว่าผมอยาก save เขากะลาไม่จำเป็นที่ต้องไปที่นั่นเพื่อที่จะต้องมีการพบเห็น
อืม
นะครับมันสามารถเห็นที่ไหนก็ได้นะครับเออไม่ใช่แบบเออท่านผู้ชมสนใจคือผมผมผมพบมีเคสมากๆเยอะมากๆเลยคือสนใจแล้วอยู่แบบเชียงรายแต่ต้องขับรถไปนครสวรรค์เพื่อที่จะไปดูให้ได้
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าไปแล้วก็ไม่ได้เจอหรือเจอบ้างก็แล้วแต่ผมจะบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วก็
อืม
ถ้าโอกาสที่เราจะได้พบเห็นเนี่ยมันที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพื้นที่นั้นเวลานั้นหรือต้องทำสิ่งใดๆ
แต่แต่ก็เห็นว่าคนก็ไปแต่เขากะลาค่ะดังนั้น
ก็มันเป็น
มีความพิเศษยังไง
มันมันเป็นแลนด์มาร์คครับมันเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็ใน ประมาณปีสี่สี่สี่ห้าเนี่ยมันมีการติดต่อประสานมันมีการติดต่อ ก็คือจริงๆแล้วเรื่องราวมันเยอะมันมันยาวมาก
อ๋อหลายอย่าง
มันมันเยอะมากมันยาวมากมันไม่สามารถอยู่ในรายการนี้ได้ผมจะบอกแต่ผมจะบอกเลยว่า
ค่ะ
ในไทม์ไลน์หนึ่งเนี่ยมันมีการติดต่อสื่อสารจาก
ค่ะ
คุณพ่อชื่อจ่าสิบเอกเชิดชื่อสำนวนซึ่งเป็นท่านเป็นนักเป็นนักปฏิบัติแล้วก็ชอบนั่งสมาธิตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีมีไทม์ไลน์หนึ่งเนี่ยที่ ทุกๆครั้งในการปฏิบัติเนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยท่านต้องการหาความสงบให้กับตัวเอง แต่น่าจะเป็นสภาวะจิตที่ค่อนข้างนิ่งมากๆจนกระทั่งมีสิ่งมีชีวิตหรือ being จากที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมาติดต่อสื่อสารทางจิต
อืม
นะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่มาต่างๆแล้วก็มีการ proof มีการ proof ว่ามีการติดต่อสื่อสารจริงๆอาทิเช่น <coughs> พอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถ คุยกับคนในพื้นที่ได้มากเท่าไหร่เพราะมันเป็นเรื่องที่แฟนตาซีมากๆท่านก็
อ่าอ่าอ่า
มาพาทั้งครอบครัวแล้วมาที่งานที่ มหาวิทยาลัย มาที่รามคำแหง ตอนนั้นน่ะรามคำแหงมีงาน มหกรรมวิทยาศาสตร์อยู่
ค่ะ
ท่านมาที่นั่นเพื่อตามหานักวิทยาศาสตร์
อืม
นะครับก็มาเจอดรเทพนมเมืองแมนแล้วดรอาจอมชุมสายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จ่าสิบเอกเชิดเนี่ยเรียกพ่อเชิดเนี่ยท่านก็คุยกับดรทั้งสองท่านว่าเนี่ยท่านมีการติดต่อสื่อสารแบบนี้แล้วก็มีเห็นมีการพบเห็นสิ่งต่างๆนานา ดรก็บอกว่าโอเคนะมัน อันนี้ผมเล่าให้ฟังสั้นๆที่สุดเลยนะครับก็คือท่านก็จะบอกว่า
ค่ะ
ดรทั้งสองท่านก็บอกว่าโอเคในการเล่าเนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเล่าได้
อืม
แต่ในแง่ของวิทยาศาสตร์อะคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ต้องพิสูจให้ได้ถ้าพิสูจได้โอเคเราก็สามารถติดต่อสื่อสารคุยกันต่อได้ถ้าไม่งั้นทุกๆคนก็เดินเข้ามาสามารถเล่าเรื่องอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม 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 อืมอืมอืม
ก็ พอเชิดก็ออกไปข้างหน้าหอในหอที่จัดงานนะครับก็ ล <coughs> งนั่งสมาธิครับ
อืม
เราก็พยายามติดต่อสื่อสารปรากฏว่าที่หน้าที่หน้าหอประชุมวันนั้นเนี่ยก็มี ยู เอฟ โอ มาปรากฏตัวนะครับมีผู้คนที่อยู่ในงานออกมาเห็นประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ที่รามคำแหง
ครับผม
อ๋อ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ที่สิงห์บุรีต่อจากนั้นนะครับตอนนี้คือเข้าไป search ได้นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยที่ อีเวนต์ต่อจากนั้นนี่ก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่สิงห์บุรีสิงห์บุรีเนี่ยนะครับทางท่านดรบอกว่าโอเควันนี้ ในในหมู่มวลที่ทุกคนที่อยู่ที่งานแล้วในบริเวณพื้นที่มหามหาวิทยาลัยรามคำแหงในไทม์ไลน์นั้นเนี่ยทุกคนเห็นแต่มันจะ ใช้คำว่ามันมีความชัดเจนมากกว่าถ้าเราทำอีกจัดอีเวนต์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งขึ้นมาโดยที่มี สื่อมวลชนเป็นเป็นประจักษ์พยานด้วยนะครับก็มีจัดมีการย้ายไปจัดที่
อืม
อีเวนต์ครั้งต่อนนั้นต่อจากนั้นไม่นานมากก็ไปจัดที่สิงห์บุรี
อืม
สิงห์บุรีตอนนั้นก็มีข่าวหลายช่องถ่ายแล้วถ่ายติดได้แล้วก็จะมีลงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์สองสามเล่มซึ่งถ้าเราย้อนเวลากลับไปเนี่ยปีสี่สมมติว่าสี่หกสี่เจ็ดน่ะย้อนกลับไปตั้งกี่สิบปีครับในไทม์ไลน์นั้นในไทม์ไลน์นั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวลักษณะนี้นะครับไม่เป็น topic ที่เป็นที่สนใจของคนเท่าไหร่
อ่า
นะครับแล้วก็โลกโซเชียลยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นการกระเพื่อมข่าวเนี่ยมันไม่มีมันก็เลยมันก็แต่ว่ามีผู้สื่อข่าวแล้วก็นักข่าวแล้วมีคนที่เป็นสักขีพยานตอนนั้นคนไปร่วมงานน่าจะประมาณหมื่นกว่าคนนะครับทุกคนเห็นพร้อมกันหมด
อืม อืม เอาละ